รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐ์เปิดเผยถึงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีโควต้าพรรคภูมิใจไทยว่าในเรื่องตำแหน่งนั้นแล้วแต่พรรค ส่วนกระแสข่าวในเรื่องคุณสมบัตินายชาดาบอกว่าเรื่องคุณสมบัติต่างๆอยากจะถามว่าข่าวมาจากไหนก็มาจากสื่อมวลชนทั้งสิ้นและที่ตนไม่ได้ไปร่วมพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเพราะว่าป่วยก็กลายเป็นการไปตีความกันเรื่องเกิดจากสื่อไม่ได้เกิดจากใครและพรรคก็ส่งชื่อไปแล้ว ส่วนหัวหน้าพรรคได้บอกแล้วใช่หรือไม่นายชาดายอมรับว่าบอกเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างของพรรคภูมิใจไทยเหมือนเดิมแค่นั้น ส่วนเรื่องคุณสมบัตินายชาดาย้อนถามว่าคุณสมบัติของผมไม่พร้อมตรงไหนผมไม่ได้มีคดีหรือมีอะไรมีคดีก็ชนะหมดตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่งหน้าตาผมคุณสมบัติไม่ดีหรือทุกอย่างเป็นไปตามการเมืองมาแล้วต้องไปไม่ได้กังวลอะไรที่พรรคใช้งานหัวหน้าจะใช้งานหรือไม่และอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาทั้งหมด ส่วนวันนี้มีการพูดถึงจริยธรรมทางการเมืองหลังศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยกรณีของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรี มองว่าเป็นเงื่อนไขจะทำให้พลาดจากเก้าอี้หรือไม่นายชาดาบอกว่าตนไม่เคยไปผิดจริยธรรมที่ไหนจริยธรรมมันเป็นนามธรรมและถ้าจะตีความจริงๆส่วนตัวยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ยืนยันว่าตนไม่เคยผิดจริยธรรมที่ไหน ส่วนจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเราต้องเตรียมคนไว้รองรับหรือไม่หากเกิดอุบัติเหตุนายชาดาบอกว่าเรื่องการตีความของศาลตนต้องขออนุญาตขอพูดแค่นี้และยืนยันว่าไม่มีอะไรกังวล